สวัสดีค่ะ อีสานฝรั่งแฟมิลี่ ป้ามาหาเห็ดป้ามาเมืองเห็ดอีกพี่น้อง พ่อดอกนี่ดอกเดียวเห็ดโซงูอยู่พี่น้อง ออกตั้งมือว่านนี่ดินี่ แต่ว่ายายจอยบ่เอาเพิ่นดอกเพิ่นเฒ่าแล้วนี่ ให้เพิ่นอยู่นี่ล่ะ บ่เอาเนาะค่ะเนาะยายจอยบ่เอาเด้อพี่น้องเด้อ พอแล้วพี่น้อง ดอกใหญ่ๆ โอ้ย มันเกิดได้สองมือเลยดินี่พี่น้อง อืม อืม คันเพิ่นบ่บานหาเพิ่นยากๆได้พี่น้องจ้ะ เพราะว่า อืม ได้แล้วค่ะมาอีกดอกหนึ่งพี่น้อง มาอีกดอกหนึ่งเอา มาอีกดอกหนึ่งพี่น้องมาอีกดอกหนึ่ง พามามึง นี่ตุ่มหนึ่ง ตุ่มหนึ่งอยู่นี่ตุ่มหนึ่งอยู่นี่ นี่ เห็นบ่พี่น้องจ๊ะ นี่ ว้าโอ้ยเนี่ยอันหนึงป้าป้าตา <laughs> ตา เย่ พี่น้อง <laughs> สามดอกพี่น้องมองนี่สามดอก นี่ มาอีกพี่น้องมาอีกใกล้ๆกันนี่ละ นี่ นี่ สามดอกสามดอก นี่ มีแต่ดอกใหญ่ๆเลย โอ้ยลืมสวัสดีสวัสดีค่ะช่องอีสานฝรั่งแฟมิลี่ค่ะ โอ้ยปล่อยเห็ดไงเราลืม ลืมสวัสดีพี่น้องเลยบัดนี้ โอ้ยน้อยยายจอยกระได สามดอกพี่น้อง สามดอกใหญ่ๆ งามๆ นี่ก็เห็ดเผิงนะพี่น้อง เห็ดเผิงอันนี้ก็กินได้เห็ดเผิงดอกสม เห็ดเผิงขาไล่ล่ะแต่ แต่ยายจอยบ่เอาเด้อพี่น้องจ๋านี่ ยายจอยบ่เอาเพิ่น นี่อีก เห็ดเผิง แต่ว่าเพิ่นบานแล้วเนาะ นี่เมโลนี่เด้อพี่น้องยายจอยบ่เอาเด้อค่ะเด้อนี่ปล่อยเพิ่นไว้เนาะ พี่น้องเอ้ยเจอกันนะ มึงพ่อใหญ่เหยียบเห็ด ตาบ่เห็นหงพี่น้องเอ้ย เห็ดดอกบักงามเราเหยียบมันตอกหน่อยเนาะ นะ นี่ดอกหนึ่งพี่น้อง นี่ดอกขาวๆนี่ เกิดใหม่ๆ โอ้ยสว่างมาหาเหยียบเห็ดพ่อใหญ่ก็อยากหัว ว่าเห็นเห็ดพี่น้องเอ้ย ตาบ่ดีพะมันว่า นี่ เนี่ยดอกหนึ่ง เหยียบซะมือเราเหยียบพี่น้องเอ้ย เราไปเห็นเห็ด สามดอกพี่น้อง ดอกนี่เพิ่นเหยียบแต่ว่ามันนังแก่น ได้สามดอก อันนั้นว่าแมนเห็ดกิน นี่ ดอกสวยๆตุมๆนุ่มๆ อันนี้มันว่าแมนดอกนี่ กินบ่ได้ พี่น้องเห็นบ่ สามดอก นี่ เสียดพี่เน็ก ปล่อยอีกดอกหนึ่งพี่น้อง มองละดอกพี่น้องเอ้ย ปาดที่โท ปาดที่โทที่ทัง จังไดสมาดอกไงค่ะแถบบัด เฮ้ยมึงเนี่ย มันหนาวนะพี่น้องมันมันใกล้สิเบิดหนามันแล้ว อากาศหนาว ปาดที่โทปาดที่โท ดอกบักใหญ่ อันนี้นี่หมูดุดดิพี่น้อง มึงพี่เน็ก <laughs> หมูดุดเพิ่น หมูป่าเนาะเพิ่นดุดหากินไหม ลุ่มปางงางนี่พี่น้อง <laughs> หมูดุดแล้ว ดอกงามอยู่พี่น้อง พี่น้องเอ้ย ตั้งเห็ดเจิดเบิดอยู่เนี่ย ดอกบักไงพี่น้อง
Oh ja. Guck mich an.
<laughs>
Video machen.
เออเห็นว่าพี่น้องเอ้ย มันก็บ่งามปานใดดอกเพราะว่ามันมัน อันเชนิเกหลายเนาะเพราะว่ามันเป็นหลา ดอกก็สิมี หนอนกินเนาะทาก น้องเอ้ย ดอกบักใหญ่ อีกดอกหนึ่งดอกน้อยๆโอ้ยหนูอันหมูดุดตัวนี่ หมูดุดมันขึ้น หมูดุดเปิ้นดอกน้อยๆหมูปลาดุดเนาะพี่น้อง นี่ พี่น้องเอ้ย มาเมืองมาเมืองเห็ดจืดเปิดด้วยพี่น้อง มันคือใบไม้เนาะ แน่ มันก็คือใบไม้ที่ใบไม้กับดอกเห็ดมึงแน่พี่น้อง มึงแกจอยจะยกขึ้นมึงขาบักย้ายเลย มึงบาดนี่พี่น้องเอ้ย ปาดที่โถ จังไดจะมาดอกไงกะแต่ มึงเนี่ยงามกะงามแกนขู่รูอยู่พี่น้อง สะอ่อนบ่สะอ่อนบ่มึงเนี่ย <laughs> ดอกดำปื้อปื้ออยู่ ขันยางไว้นี่บ่เห็นล่ะอืม คักแท้ๆปาดที่โถดอกบักไงพี่น้องเอ๋ย จะมางามคักแต่มึงเนี่ย งามคักงามเนี่ย งามกะดอกกาแด่ นี่อีกดอกหนึ่งพี่น้อง ออกห่างๆพี่น้องโดนๆยังได้พอดอก มันหนาวเนาะมันหนาวเลยดิ อากาศหนาวเนาะ แต่สเนเก้พี่น้อง เอาสเนเก้ออกฟิเนกไหล ดอกงามอยู่ อู้ขาไหม ปันจืดพี่น้อง นี่ก็เทาแล้วพี่น้อง เทาแล้ว สไตล์พินเฮ็ดเปิงหวาน เทาแล้วดอกปักไงพี่น้องนะ เพิ่นเทาเนาะค่ะเนาะ ก็บ่เอาเพิ่นแต่ว่ากันเป็นคนไทยผู้อื่นเอาเด้อพี่น้องแต่ยายจ้อยบ่เอาส้นดอกนี่พี่น้อง นี่ แต่ยายจ้อยบ่เอาเพิ่นดอกเฮ็ดลมกินได้เด้อพี่น้อง อ่ะ ดอกนี่ตั้งเธอเลยอยู่พี่น้อง ปาดโถหักจังเลยทำไมยาวคักแต่ <laughs> ดึงก็บ่ขึ้นวันนี้ เอ้ย ปาดมึงมึงมึงหักเพิ่นพี่น้อง กุกมาหัวเจน เอ้ยมันก็บ่ขึ้นแล้วเนาะ หักยืนยาวปานนี้แหม เอาพี่เล็กออกเกินพี่น้องอ่ะ เออ เอ้ย ดอกขาแก่นแก่นพี่น้องเอ้ย ปาดโถ ดอกเดียวแกงอิ่มพี่น้องมันแม่นใหญ่ดิมันยาว <laughs> ดอกใหญ่ดอกยาวพี่น้องเอ้ย โอ้ยเฒ่าแล้วพี่น้อง เอาบ่ได้แล้ว ห้วยมันเห็นมันแม่นบ่นี่ดอกนี่ ดอกนี่เฒ่าแล้วเอาบ่ได้เด้อพี่น้องบ่เอาแต่ว่าผู้อื่นเอายายจ้อยบ่เอาพี่น้อง แม่นบ่นี่แม่นบ่นี่ แม่นแต่ตายพินบ่ โอ้ยบ่แม่นพี่น้อง เดี๋ยวให้มึงนี่ บ่แม่น